จังหวัดหนองคาย น้ำโขงขึ้นสีเริ่มขุ่น ชาวบ้านจับปลาได้มากขึ้น น้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคายมีระดับสูงขึ้นและเริ่มมีสีขุ่น ส่งผลดีกับชาวบ้านริมโขงที่จับปลาได้มากขึ้น ขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัว แม้ว่าราคาปลาที่จับได้ในช่วงนี้จะลดลง จากสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ระดับน้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคาย ได้มีระดับที่สูงขึ้นและเริ่มมีสีขุ่น ล่าสุดระดับน้ำโขงวัดที่สวนอุทกวิทยาหนองคาย กรมทรัพยากรน้ำ มีระดับอยู่ที่ 3.28 เมตร ต่ำกว่าตลิ่ง 8.92 เมตร และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น เนื่องจากวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 ที่สถานีเชียงคานจังหวัดเลย น้ำโขงมีระดับเพิ่มขึ้น 34 เซนติเมตร จากการที่ช่วงนี้ระดับน้ำโขงมีระดับที่สูงขึ้นและเริ่มมีสีขุ่น ทำให้ปลาน้ำโขงทั้งปลาเกล็ดและปลาหนังออกจากที่หลบซ่อนมาเล่นน้ำใหม่ ส่งผลดีกับชาวบ้านริมฝั่งโขงที่ประกอบอาชีพจับปลาในแม่น้ำโขง ช่วงนี้จับปลาได้มากขึ้น ทั้งปลาขนาดเล็กและปลาขนาดใหญ่ จากเดิมก่อนหน้านี้ที่น้ำโขงมีระดับต่ำและมีสีใส ชาวบ้านจับปลาได้น้อย ทำให้หลายคนต้องไปรับจ้างทำงานอย่างอื่นเป็นการชั่วคราวก่อน ซึ่งช่วงนี้ก็ได้กลับมาจับปลาขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกครั้ง โดยเฉพาะที่บ้านหาดทรายทองตำบลหาดคำ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ที่มีชาวบ้านประกอบอาชีพจับปลาเกือบ 30 ครอบครัว ได้ออกเรือจับปลาในแม่น้ำโขงกันอย่างคึกคัก ในแต่ละวันยังสามารถออกเรือจับปลาได้คนละ 3-4 รอบ โดยจะเริ่มออกจับปลากันตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ ส่วนช่วงกลางคืนส่วนใหญ่จะไม่ออกจับปลากัน เนื่องจากจับได้น้อย ซึ่งเป็นผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ทำให้คนไปจับจ่ายที่ตลาดสดน้อยลง โดยจะมีลูกค้าขาประจำและพ่อค้าแม่ค้าเดินทางมาซื้อถึงที่
บ่ฮู้ว่าช่วงนี้น้ำโขงเฮาเป็นจั่งใดครับหนองคายเฮาน่ะ
หนองคายก็รู้สึกมันเข้าหน้าฝนก็น้ำเขื่อนจีนปล่อยมานำเด้อครับก็น้ำขึ้นครับ
ครับ ครับ
การหาปลาก็รู้สึกว่าดีก็ช่วงหน้าแล้งที่มีเท่ามีสาหร่ายครับก็ได้กันได้ครับ
แม่นบ่ครับ แม่นบ่ครับปลาที่เราจับได้ช่วงนี้เป็นปลาหยังแหน่น้อ
มีปลากระดำปลาเพี้ยครับที่ผมได้เมื่อกี้
ครับ ครับ
แล้วก็ปลาเพาะปลาคบครับ
ครับผม
กับปลาโจก
ครับ
แล้วก็ปลาม่วงกับปลาปากปลาตะเพียนนะครับ
ถือว่าช่วงนี้ดีกว่าช่วงที่มีเทามีน้ำใสแม่นบ่ครับ
ช่วงนี้ ครับดีก็เยอะเลยครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ช่วงเวลาที่เราจับปลาเป็นจั่งใดแหน่เราจับช่วงใดแหน่ที่มันได้ดีดี
ช่วงนี้กลางคืนช่วงนี้ครับช่วงบ่ายๆไปหาคำเนี่ยครับ
ครับ
ครับกลางคืนก็ส่วนมากก็สิก็บ่ค่อยถือครับ
ครับ
ครับกลางคืนบ่ค่อยได้นะ
เออ
ครับ
แล้วในส่วนของราคาปลาน้ำโขง
ก็จะลงนิดนึงครับเพราะว่าติดโควิดนี่แหละครับก็พออยู่ได้อยู่ครับ
แม่นบ่ครับ
ลงมาจาก10-20 บาท
อืม
กิโลหนึ่งนะครับ
ก็ถือว่าลงมาหลายแม่นบ่ครับก็เทียบแล้ว
ครับครับ ครับก็พอได้
ก็พออยู่กันได้เนาะ
ครับ
อันเท่าตอนนี้มีเรืออยู่นี่
บ่เท่าบ่มีเลยครับหมดแล้วครับมีแต่พวกขี้เหงื่อพวกไอ้เครื่องไม้ใบไม้ที่มันไหลมาตามน้ำขึ้นไป
บ่มีแล้วเนาะ เออ
ซัดมันลงมา
ครับคือตอนนี้ผมเนี่ยไปฟังผลก็ยังบ่เห็นฟังเล่าฮะ
เขาเจ้าปิดพวกโควิดเขาเจ้าบ่ให้ตึกเลยได้เดือนกว่าแล้วครับ
บ่ได้เดือนกว่าล่ะ
ครับบ่ให้เงือกออกฟังเลย
ก็มีแสดงว่ามีแต่ของเฮาที่ออกอยู่
ครับ
ปลาที่ว่าเฮาจับได้ช่วงนี้ที่น้ำหนักสูงสุดเนี่ยเป็นปลาหยัง
ประมาณปลาโจกแหละครับประมาณ5-6 โลตัวนึงครับ
แม่นบ่ครับ
ครับกับปลาเพียกับประมาณอย่างสูงสุดก็4
ครับ
โล 5 โล แต่
ถ้าเป็นพวกปลาหนังล่ะ
ปลาหนังปลาเพาะครับประมาณ3
ปลาหยังที่จับได้ช่วงนี้
โล 4 โลกันนานๆได้ที่นึง
บ่ฮู้ว่าช่วงนี้น้ำโขงบ้านเฮาเป็นจังไดเนาะ
ก็น้ำเดี๋ยวนี้กำลังขึ้นครับเดี๋ยวนี้
แม่นบ่ครับ
ครับ
มันส่งผลดีครับอาชีพหาปลาเฮาจังไดแหน่
ก็ดีขึ้นครับปลาหาง่ายขึ้นแน่หน่อยนึง
แม่นบ่ครับ
ก็บ่ถือว่าลำบากก็พอได้กินนะครับ
พวกไอ้สาหร่ายพวกไอ้เถ้าต่างๆนี่เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วครับช่วงนี้เบิดเลยน้ำขึ้นดีเลยดีหลาย
แม่นบ่
ฟังหันช่วงมีช่วงนึงบางเดือนเมษาครับ
อืม
หาบ่ได้เลยเท่ามันหลาย
แม่นบ่ครับ แล้วช่วงนี้ปลาที่เฮาจับได้ส่วนใหญ่เป็นปลาหยังครับ
ปลาปกม่วงหน่อยปลาขาวหน่อยล่ะครับบางคนก็ได้ปลาเพียแน่
เออ
ปลาคบไปเลยล่ะครับ
แม่นบ่ครับ ยังราคาปลาเก็ดช่วงนี้เริ่มต้นจากเท่าใด
เดี๋ยวนี้อยู่ที่ แม่ค้ามารับเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าโควิดได้80 บาทนึง
ครับผม
ปกติก็100นึงนะครับ
ครับ
เพิ่นมารับ100นึง
ครับ
คันคนมาซื้อเฮาไปกินก็100นึงนะครับ
ครับแล้วปลาหนังล่ะ
ปลาหนังก็อยู่
เริ่มต้นจาก
เริ่มต้นจาก350นะครับ
ว่าแล้วแพงสุดเป็นปลาหยังที่นี่
ปลาคบ ปลาทะงั่วเพิ่นได้ไปเมื่อกี้นี่2 โลหน่อยๆ
อืม
โลละ400แล้ว
ครับผม
นี่ราคาถือได้ครับเนี่ยปกตินี่500นะ
แม่นบ่ครับ
ครับ
อืมแสดงว่าช่วงนี้ราคาปลาก็ลดลงนิดนึงจากสถานการณ์โควิด
ทะงั่วตัวขาวๆนะ ลดลงนิดนึงครับตั้งแต่โควิดนะครับลดลง
แต่ว่ามันก็ดีขึ้นตรงที่เราจับได้หลายขึ้นช่วงนี้
ครับได้หลายขึ้นเขาก็คันเนาะมันถือหลายคันเขาก็บ่ขายเขาเฮ็ดปลาแดดเดียวแล้วครับไว้กิน
แม่นบ่ครับแม่นบ่ครับ
เขาบ่อยากไปตลาดเด้
อืม โอเคมีปัญหาอุปสรรคหยังบ่ช่วงนี้นะ
ก็บ่มีแล้วครับมันก็เรื่อยๆแล้วครับมีแต่โควิดนี่ล่ะไปไสมาไสบ่ได้
แม่นบ่ อืม แม่ค้าก็มาซื้อถึงที่เลย
ถึงที่แต่กดราคาเฮาล่ะ ไผอยากขายก็ขายแต่ผมบ่ขายแล้วมันถือก็
อืม เออ
แพร่ตากแดดไว้ลูกให้เมียกินล่ะมัน
อืม
เฮาไปตลาดบ่ได้เด้ย้านโควิด
เออ ครับผม แต่ว่าก็ถือลงมาบ่หลายปานใดก็ยัง
ก็ยังบ่หลายก็ยัง20 บาท20 บาทแล้วไปแม่น
เออก็ถือว่าก็ยัง
ยังพอได้อยู่พอได้พอราคาน้ำมันคืนอยู่
ครับผม มื้อหนึ่งตอนนี้เฮาได้กันจักเที่ยวอยู่ตรงนี้เฉพาะตรงนี้เฮา
มื้อนึงอยู่3เที่ยวครับเที่ยวที่4อาจจะค่ำหน่อยๆนึงทุ่ม2 ทุ่ม
ครับผม
เที่ยวมันหลายลำนะ
แม่นบ่เที่ยวเด็กบ่มีผู้ใดออกบ่
เดี๋ยวก็เพิ่นออกอยู่ครับ
แม่นบ่
ครับเที่ยวออกกันอยู่ก็ ที่เดินๆมากก็บ่ใครก็ออกหรอกมันอยากนอนมันบ่คุ้มกับการไปกลางคืนนะ
เออ
มันบ่ได้หลายมันเมื่อย
เออ กลางเว้นก็ได้
กลางเว้นพอได้กิน
ก็ได้ เออโอเค
ได้กลางเว้นดีก็กลางคืนนะกลางคืน
ช่วงนี้
มันเย็นแต่ว่ามันหนักบ่ได้ปลามันก็เมื่อยเสียเวลานอน
แสดงว่าดีกว่าปีที่แล้วนะปีนี้
ดีดีเดี๋ยวปีที่แล้วอยู่
โอเค
ปลาก็หลายขึ้นนะ หลายกว่าปีที่แล้วอยู่เพราะว่ามันมาเป็นหมู่เลย
แม่นบ่
คันว่าหมู่กับหมู่ใหญ่เลยปลา
ครับ
คันว่าปลาอุโมงค์มากก็มาเป็นหมู่
ครับ
คันว่าปลาปากก็มาเป็นหมู่เนี่ย
ครับ เออ
มันเป็นหมู่ใหญ่มาเลย
ครับผม
ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย กรมประชาสัมพันธ์